แวะมาทานลูกชิ้นทอดร้านแม่จันทร์ หนองคาย ที่ใคร ๆ ก็พูดถึงกันค่ะ ลูกชิ้นกรอบนอกนุ่มในราดน้ำจิ้มสูตรโบราณที่เผ็ดถึงใจ เติมความเผ็ดได้ตามใจชอบ มีให้เลือกทั้งลูกชิ้นหมูและลูกชิ้นปลาอีกมากมาย ทอดร้อน ๆ แบบกรอบ ๆ ราดน้ำจิ้มฉ่ำ ๆ ลงตัวมาก ๆ พิกัดหน้าร้านทวียาเภสัช ตรงข้ามปั๊ม ปตท. วัดโพธิ์ชัย ถนนประจักษ์ศิลปาคม เปิดตั้งแต่ 16 นาฬิกา ถึง 21 นาฬิกา ที่สุดของของกินเล่นที่ใคร ๆ ก็ต้องชิม มาอิ่มอร่อยด้วยกันนะคะ